กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย จัดใหญ่เชิดชูเกียรติ 9 มีนาคม วันคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือ กม. ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญในการดูแลทุกข์สุขของประชาชนเป็นสำคัญ และเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ในความเสียสละของคณะกรรมการหมู่บ้าน กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศกำหนดให้วันที่ 9 มีนาคมของทุกปี เป็นวันคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยจัดงานประกาศเกียรติคุณ มอบรางวัลให้แก่คณะกรรมการหมู่บ้านที่มีผลงานดีเด่น เพื่อให้คณะกรรมการหมู่บ้านตามพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ ในปีนี้กรมการปกครองได้จัดงานคณะกรรมการหมู่บ้านประจำปี 2566 ขึ้น ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยส่วนกลางจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8-9 มีนาคม 2566 ลานอเนกประสงค์ชั้น 2 อาคารรัฐประศาสนภักดี ศูนย์ราชการ 80 พรรษา